ไม่ได้นะ
พระใหญ่ไหว้ยังคะ
ทุกคนคะ จะได้ไหม
นั่นน่ะ พระใหญ่ไหว้ยังคะ
ครับ มาดูค่ะ มาดูค่ะ
มาดูพระใหญ่ก่อนปะ
มาดูกัน เราขึ้นไปดีกันนะคะ
ครับ
ต้องไหว้ข้างล่าง เพราะว่าเป็นของต้องเป็นสี
เพราะว่ามันเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
เราต้องไหว้อยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะ นี่คือพระใหญ่นะครับ เจ๊ปากไหว้หรือยังครับ สอนน้องไหว้ด้วย ไหว้พระ อันนี้ก็พระใหญ่นะ
พระเล็กกับพระใหญ่
ขอพรแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ ขอให้ปังๆ เด้อ ขอให้คุณค่า 200,586 ล้านนะคะ สาธุ
อะไร อะไร 285 ล้าน
คลิปเราไง
เหรอ อ๋อ ขอให้คลิปเราคนถูกใจ
ใช่
เท่าไหร่ 200
500 600
เออ 600 600 ซับสไครบ์
ใช่
โอเค
ขอสาธุ
สาธุ
ให้ปังๆ เติม
ครับ สาธุเลย เจ๊ปากสาธุด้วย
ไม่ ไม่ไม่
ไม่สาธุแล้ว
จับขาไม่ได้นะเนี่ย
อันนี้คือพญานาค
ก็จับอะมันจะไม่กัด
อันนี้ใช่พญานาคไหมเจ๊ปาก เฮ้ย เรามา
ไม่ไปนะ ไม่ไปเลย
นี่มาดูนี่
ไม่ไป เออ ไม่ไปนะ
ไม่ไปหรอกครับ สถานที่วัดนะครับ ร่มรื่นนะครับ มีปลา มีหอยด้วย
ปลา ปลา ปลาอะไรอ่ะ
พระใหญ่ครับ อันนี้มีปลาทองด้วยนะ นั่นเห็นปลาทองไหม
ปลา เอ้า ปลา ปลาดู แม่จ๋ากินแล้ว มาตามมุมพามา
ตามมุมพาไปนะครับ
ไม่ ไม่กลับไปนะ
ขันโบราณ
ขันโบราณตักน้ำ
แต่เราไปไม่ได้นะ
เพราะว่าเป็นของพระ
ไป เราไปดูต้นไม้โบราณไหม ต้นไม้เก่าโบราณนี่ นี่
ไม่ไป ไม่ไป
อันนี้คือต้นอะไร
ไม่ไป ไม่
เขาเรียกว่าต้นตะเคียนใหญ่
ไม่ไปนะ
ครับ
ไม่ไป เขาเอาน้ำแดงกับน้ำขวัญมาด้วย
เอามาให้เจ้าแม่ ต้นตะเคียน
แม่ตายไปแล้วใช่ไหมอะ
ใช่ ต้นตะเคียนนะครับทุกคน
แม่
สูงมาก
อยากไปก้อนใหม่แม่ แล้วเขาก็มีตาคางด้วยค่ะ 500 ครั้งนะคะ
อือฮึ
อย่างนี่ ตีดังปงปงปงนะคะ ปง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  แต่ว่าตี แต่มันไม่ได้ ตีอันนี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นของพลาสติกเลยค่ะ
แต่ว่าเรามาดูอะไรอีก อันนี้คือ
อันนี้คือ อันกินอันนี้นะ
ต้นตะเคียนใหญ่
ต้นตะเคียน เอาตัวนี้มาตี เอาตัวนี้มาตี ปองปองไปแล้ว ปองปองแล้ว ปองแล้ว ปองปองปอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอะ